ก็เลยอยากถามในฐานะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกเกิดสมมุติว่า เขาถามเราว่า คือหนูว่าไม่ได้อยากเกิดมาเลยอะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ทำให้หนูต้องเกิดมา เพราะฉะนั้นน่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรับผิดชอบนะ ต้องดูแลหนูจน จนวัน จนสุดท้ายของชีวิตเลยอะ เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนเลือกที่จะเกิดมาเนี่ย เราจะ ถ้าเป็นเราเราจะตอบยังไงคะ เหมือนกับถ้าด็อกเตอร์เจอลูกถามคำถามนี้คงจะตกใจและดูว่าเป็นปัญหาใหญ่เนาะ เหมือนกับว่า เฮ้ย มันต้องมีอะไรในใจเขาแล้วล่ะ ต้องนั่งคุยแล้วอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆใช่ไหมคะ
ผมว่า ผมว่าอาจจะดู ดู mood and tone เขาก่อน ว่า ว่าทำไมเขาถึงถามแบบนี้ ถามแบบจริงจัง เวลาทะเลาะกันแล้ว เพราะเขาแค่โมโห แล้วแวบพูดขึ้นมาหรือเปล่า เราก็ต้อง <sighs> เบาใจเรานิดนึง แล้วก็คุยกับเขา เอ่อ อีกอันนึงก็คือผมว่ามันก็เป็นคำถามที่เด็กสมัยใหม่มักจะถามได้ เดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่ก็ถามได้ทุกอย่างแล้วแหละ เขากล้าพูดดีกว่าเขาไม่กล้าพูด ดื้อ ดื้อฉลาดดีกว่าดื้อโง่ ผมว่านะ ผม ตัวผมเอง ผมว่าดื้อฉลาดต้องให้ดื้อฉลาดเป็น เพราะว่าคำว่าดื้อเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผมยังคุยกับเด็กอยู่เลยนะ เด็กนักเรียนผมอะ คำว่าดื้อเนี่ย เราใช้ในศัพท์ของ ของเด็กเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ดื้องี่เง่า แต่จริงๆอะ คำว่าดื้อของการเป็นผู้ประกอบการ คือการที่อยากจะทำอะไร แล้วต้องทำให้ได้เหมือน entrepreneur ครับ เราต้องฝึกคำว่าดื้อ แต่คำว่าดื้อโง่เนี่ย ผมจะบอกเด็กไว้เลยในห้องเรียนผมว่าดื้อโง่เนี่ยคือเองเมาแล้วตาย อันนี้เขาเรียกโง่ เมาแล้วขับรถตายเรียกโง่ ท้องก่อนแต่งเนี่ยโง่ อย่าดื้อโง่ไม่เอา หรือว่าดื้อแบบแล้วทำให้ตัวเองชีวิตตกต่ำเนี่ยเขาเรียกว่าดื้อโง่ไม่ได้ คือเราต้องบอกเขาว่าอะไรที่เป็นดื้อโง่อย่าทำ แต่ถ้าดื้อฉลาดทำแล้วเจริญขึ้น ทำแล้วโตขึ้น ทำแล้วได้อะไรมากขึ้นใหม่ขึ้น อันเนี้ยผมคิดว่ามัน มันต้องฝึกให้เด็กเป็นคนที่ดื้อฉลาดให้เป็น อยู่ในสังคมให้เป็น ฉลาดที่จะใช้ชีวิต แล้วฉลาดที่จะทำให้ตัวเองแบบชีวิตดีขึ้น